หากท่านต้องการติดตามหลายเรื่องราว หลากแง่มุมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ไม่เหมือนใคร ผมฝากกด subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ คุณจะได้ติดตามเนื้อหาดีๆของกองทัพปีศาจแดงกันอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณครับ สวัสดีแฟนช่องและแฟนเพจดูบอลกับแนททุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับคลิปประจำวันเหมือนเช่นเดิมนะครับ และคลิปนี้คือที่นี่แมนยูครับนำเอาข่าวสารและก็เรื่องราวที่น่าสนใจของเหล่ากองทัพปีศาจแดงมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับ อัดกลางแน่นเสริมหลังปึก เหลาหน้าให้คมเส้นทางสู่แชมป์ที่เรารอคอย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงอยู่ในยุคของการสร้างใหม่โดยโอเลกุน่าโซชา ซึ่งเป็นยุคที่เขาเคยออกมายอมรับนะครับว่าทีมชุดนี้อาจจะไม่ใช่ทีมชุดที่ดีที่สุด แต่ก็เป็นทีมที่สู้ไม่เคยถอยครับ อย่างไรก็ตามความสำเร็จไม่เคยรอใคร และทีมอย่างยูไนเต็ดก็ควรเป็นทีมที่วิ่งหาความสำเร็จอยู่ตลอดเวลาครับ เราจะไม่เร่งมันมากจนเกินไป แต่เราจะเดินหน้าเต็มที่เท่าที่เราจะทำได้ภายใต้แนวทางที่ถูกต้องครับ ยูไนเต็ดมีทีมที่ดีในระดับที่น่าพอใจ ถ้าวัดจากคุณภาพนักเตะและฟอร์มการเล่นในฤดูกาลนี้ โดยถ้าเจาะไปที่ตำแหน่งแล้วนะครับ พวกเขาค่อนข้างจะไม่ต้องหนักใจกับตำแหน่งผู้รักษาประตูที่มีทั้งดาบิด เดเคอาและเซคิโอโรเมโรอยู่ในทีม ไหนจะนายทวารสำรองทั้งลีแกรนท์และเนธันบิชอปที่เพิ่งดึงเข้ามาครับ กองหลังเป็นจุดที่ทีมปีศาจแดงดีขึ้นกว่าในยุคของโจเซ่มูรินโญ่แต่ใช่ว่าจะสมบูรณ์แบบนะครับ เพราะนอกจากแฮร์รี่แม็กควายแล้ว กองหลังรายอื่นๆก็ยังมีจุดด้อยที่แตกต่างกันออกไป โค้ชอย่างโซชาก็ยังตอบไม่ได้ครับว่าใครเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดที่จะเป็นคู่หูของกัปตันแฮร์รี่ครับ ในแผงมิดฟิลด์เราต้องรอความชัดเจนเกี่ยวกับอนาคตของปอป็อกบา แต่ว่าแน่นอนครับในเกมฟุตบอล ถ้าทีมใดมีแผงแดนกลางที่แข็งแกร่งเต็มไปด้วยประสบการณ์และพลังงาน พวกเขาจะได้เปรียบทีมอื่นเป็นอย่างมาก ซึ่งกองทัพปีศาจแดงได้ตัวบรูโน่ ฟ r นันเดสเข้ามาในช่วงตลาดซื้อขายหน้าหนาว และยกระดับทีมได้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ ขณะที่มิดฟิลด์เชิงรับ โซชาสามารถปลุกฟอร์มของเนมันยามาติชขึ้นมาได้ และปั้นเฟร็ดให้กลายเป็นมิดฟิลด์ box to box ที่น่าจับตามองที่สุดคนหนึ่งของยุโรปครับ ในตำแหน่งริมเส้นฝั่งซ้ายยูไนเต็ดมีขุมกำลังในจำนวนที่เพียงพอ ขาดก็แต่เพียงริมเส้นฝั่งขวาธรรมชาติ ซึ่งยังไม่ได้นักเตะที่ใช่เข้ามาร่วมทีมครับ ด้านตำแหน่งศูนย์หน้ายังคงเป็นคำถามว่าทีมจะมอบสัญญาถาวรให้กับโอเดียนอิกาโลที่ยืมตัวเข้ามา หรือว่าเลือกซื้อศูนย์หน้าตัวใหม่กันแน่ครับ ถ้าเหล่ากองทัพปีศาจแดงมีเงินให้ใช้สอย 200-250 ล้านปอนด์ทีมก็ควรจะใช้งบอย่างเต็มที่ เพื่อดึงตัวนักเตะที่จำเป็นต้องนำเข้ามาเพื่อยกระดับทีมให้ดีขึ้น และเป็นการใช้ความได้เปรียบด้านการเงินให้เป็นประโยชน์ในช่วงที่ทีมอื่นๆนั้นกำลังเสียหลักจากวิกฤตโรคระบาดครับ ดูบอลกับแนทขอพาไปดูวิธีการปรับแก้ในแต่ละตำแหน่งให้ทุกท่านเข้าใจได้ง่ายที่สุดครับ ทีมยังไม่จำเป็นต้องซื้อผู้รักษาประตูคนใหม่ เช่นเดียวกับฟูลแบ็กทั้งซ้ายและขวาที่มีตัวสลับลงเล่นถึง 4 คน มาดูที่ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับ ฟิลโจนส์ไม่น่าจะใช้การได้แล้ว คริสมอลลิงและมาร์กอสโรโฮมีโอกาสย้ายสังกัด ดังนั้นก็จะเหลือวิกตอร์ลินเดเลิฟ แอ็กเซลตวนเซเบ้ และเอริกบายี่เป็นตัวเลือก ลินเดเลิฟนั้นขาดลูกกล้าลูกแกร่ง ตวนเซเบ้ยังเป็นดาวรุ่งที่มีแววแต่พัฒนาการในสนามซ้อมยังเห็นไม่ชัดครับ ส่วนบายี่คือกองหลังสายชนที่ดีที่สุดในทีม แต่มีปัญหาบาดเจ็บง่ายเหลือเกินครับ โดยยูไนเต็ดมีข่าวกับไดโยอูปาเมกาโน กองหลังวัย 21 ปีจากอาร์เบไลป์ซิก ซึ่งมีจุดเด่นที่การเข้าปะทะ ความเป็นผู้นำในวัยเด็ก ความกล้าเล่นกล้าลุย และการออกบอลยาว ยูไนเต็ดอาจจะดึงเขาเข้ามาครับ เพื่อทำให้เกิด passion ในการขับเคี่ยวแย่งตำแหน่งในทีม และอาจจะเป็นการรีดศักยภาพของตวนเซเบ้ออกมาให้มากขึ้น เช่นเดียวกับการกดดันลินเดเลิฟว่าคุณจะเล่นพลาดบ่อยๆอีกไม่ได้แล้ว การได้อุปเมกาโนเข้ามาเป็นสิ่งที่ดีครับ แต่ถ้าทีมไม่เสริมตำแหน่งนี้ ก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายมากครับ ด้วยตัวจำนวนผู้เล่นนั้นมันยังพอใช้งานวนกันได้ แต่มันจะเกิดปัญหาขึ้นถ้าแม็กควายเจ็บ ทีมจะแทบไม่เหลือคนที่พอไว้ใจได้จริงๆ ลงเล่นเลย ในมุมผมกองหลังตัวกลางอาจจะไม่ใช่ปัญหาด่วนครับ แต่ก็เป็นปัญหาจำเป็นที่ทีมต้องปรับแก้ ซึ่งอุปเมกาโนนั้นค่อนข้างตอบโจทย์ แต่ย้ำอีกครั้งนะครับ ไม่ซื้อตลาดนี้ก็ไม่เสียหายครับ แต่ก็ควรซื้อครับ ในแผงมิดฟิลด์ผมขอแยกเป็น 2 กรณีนะครับ ถ้าปอป็อกบาย้ายทีมเราควรซื้อแจ็คเกรลิชเข้ามาอย่างแน่นอน แต่ถ้าป็อกบาไม่ย้ายทีมอาจจะต้องมีการจัดความเรียบร้อยในแผงมิดฟิลด์ใหม่ดังนี้ครับ เนื่องจากโซชายังคงมั่นใจกับระบบ 4-2-3-1 เมื่อป็อกบาต้องยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวกลาง 1 คน มิดฟิลด์อีกคนต้องคอยยืนต่ำเพื่อยืนเกมรับให้กับป็อกบา และคอยประคองกองหลังทั้ง 4 คนครับซึ่งนักเตะรายเดียวที่เป็นคำตอบของบทบาทนี้คือเนมันยามาติช แต่ปัญหาคือมาติชมีอายุแล้ว ส่วนเฟร็ดกับสกอตแม็กโทมิเนเป็นกองกลางสไตล์ box to box ซึ่งแม้จะเล่นเกมรับได้และเอ็นเอียงไปเชิงรับมากกว่าเชิงรุกก็ตามนะครับ แต่ก็จะไม่เป็นธรรมชาติเท่ากับกลางรับอาชีพ ฉะนั้นการหากลางเชิงรับธรรมชาติ ผมอยากให้มองว่าเป็นการทดแทนมาติชในระยะยาว ก็เป็นโจทย์ที่ด่วนเล็กน้อยและสำคัญครับ เพราะการมาเล่นก่อนในฤดูกาลนี้หากมีการเตะต่อ หรือซื้อมาสำหรับใช้ในฤดูกาลหน้า จะทำให้กลางรับคนใหม่เข้าใจระบบการเล่นของทีม ไม่ต้องปรับตัวครับ ถ้ามาติชที่เริ่มมีอายุต้องย้ายทีมออกไป ผู้เล่นหน้าใหม่รายนี้ครับจะสามารถลงเล่นได้ทันทีครับ ส่วนในรายของเฟร็ดและแม็กโทมิเนรอสลับลงในเกมที่เหมาะสม กลางรับตัวใหม่ที่ว่ามีแคนดิเดตอยู่ 2 คนคือโทมัสปาเตของแอตเลติโกมาดริดและเดคลันไรซ์จากเวสต์แฮมยูไนเต็ดซึ่งก็อย่างที่บอกไปนะครับตำแหน่งนี้ค่อนข้างด่วนเล็กน้อยและสำคัญครับแต่ว่าก็ไม่ด่วนที่สุดครับมิดฟิลด์เชิงรุกในกรณีที่ทีมอาจจะซื้อกริลิชเข้ามาและป็อกบายังอยู่กริลิชจะสลับลงสนามกับบรูโน่ เฟอร์นันเดสในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุก และถือเป็นตัวเลือกในตำแหน่งสอดแทรกของ number 10 ที่ดีกว่าเจสซี่ลินการ์ดและอันเดรสเปเรรานอกจากนี้ครับกริลิชยังขยับไปเล่นมิดฟิลด์ตัวกลางในเกมที่พักปอป็อกบาได้อีกด้วย ส่วนตำแหน่งที่กริลิชถนัดที่สุดครับคือริมเส้นฝั่งซ้ายน่าจะสอดแทรกยากหน่อยครับเพราะมีทั้งมาคัสไรชฟอร์ดและแดเนียลเจมส์อยู่ในทีม ซึ่งถามว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรจะซื้อกริลิชไหมผมย้ำอีกครั้งนะครับถ้าขายป็อกบาต้องซื้อครับแต่ถ้าไม่ขายควรต้องดูงบประมาณครับเคสนี้กริลิชอาจจะไม่ได้เป็นตัวหลักแต่เป็นผู้เล่นที่ยกระดับทีมและทำให้ขนาดทีมนั้นใหญ่ขึ้น ถ้าเอ็ดวูดเวิร์ดมีเงินสดมากพอก็ควรจะลงเล่นดีลนี้ แต่ถ้าไม่ซื้อก็ไม่ขัดอะไรครับ ผมขออนุญาตพาข้ามริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับที่มีตัวเลือกมากอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นมาคัสไรชฟอร์ดหรือแดเนียลเจมส์ไปดูที่ริมเส้นฝั่งขวานะครับยูไนเต็ดไม่มีผู้เล่นในตำแหน่งนี้ที่เป็นริมเส้นขวาธรรมชาติมาหลายปีแล้ว นับตั้งแต่ที่อันโตนิโอ วาเลนเซียยังไม่ลงไปเล่นฟูลแบ็กและย้ายทีมออกไปครับ ซึ่งคำตอบเห็นชัดมากว่าทีมต้องการเจดอนซานโช ปีกของบรูเซียดอร์ทมุนด์ครับ ถ้าซื้อไม่ได้อาจมองไปที่ตัวเลือกรองอย่างเลออนเบลลี่ของเลเวอร์คูเซนหรือว่าเดวิดเนเรสของอาแจ็กซ์ครับ แต่สำหรับดีลของซานโชถือเป็นดีลความสำคัญอันดับที่ 1 ในตลาดรอบนี้ และทีมต้องโฟกัสปิดดีลนี้ให้ได้โดยด่วนเท่านั้นไม่มีข้อแม้ใดๆครับ ปิดท้ายที่ตำแหน่งกองหน้านะครับ แม้จะมีข่าวกับแฮร์รี่เคนแต่ด้วยสัญญาที่แพงเกินไปและตัวเลือกอื่นโอกาสที่จะย้ายมามีน้อย การเซ็นสัญญาถาวรกับโอเดียนอิกาโลในระยะสั้น อาจจะเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดครับ อีกทั้งยังเป็นการประหยัดงบประมาณเพื่อให้ทีมไปซื้อตำแหน่งอื่นด้วยนะครับ เพราะอิกาโลยังสามารถใช้งานได้อีก 1 ปีเป็นอย่างน้อย และเขาจะยอมเป็นตัวสำรองให้กับอองโตนี่มาซิยาลและเมสันกรีนวูดสองศูนย์หน้าที่กำลังรอการพัฒนาในฤดูกาลหน้า ถ้าอิกาโลที่ทำงานในสนามซ้อมร่วมกับมาซิยาลและกรีนวูดอยู่ตลอด เป็นคนเหลาทั้งหมากทั้งไม้เขียวให้แหลมคมขึ้นได้ นี่ก็คือสิ่งที่แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการครับ ฉะนั้นสรุปนะครับกองหน้าครับ ทางเลือกที่ดีที่สุดคือการสัญญาถาวรกับอิกาโล แต่ถ้าแผนนี้ไม่ work ก็จะเป็นต้องมีแผน 2 นั่นคือหาศูนย์หน้าตัวใหม่ แต่จะเป็นดีลด่วนในช่วงตลาดหน้าหนาวต้นปี 2021 ครับ สรุปตัวผู้เล่นที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรดึงมาเสริมทีม ดีลด่วนและจำเป็นที่สุดเจดอนซานโชดีลค่อนข้างด่วนและสำคัญมิดฟิลด์ตัวรับธรรมชาติ ส่วนดีลที่ไม่ด่วนแต่ก็ควรเสริมในระยะยาวคือเซนเตอร์แบ็กด้านศูนย์หน้าตัวเป้าครับเพื่อการพัฒนาของมาซิยาและกรีนวูดทีมควรเซ็นถาวรกับโอเดียนอิกาโลครับขณะที่ดีลของกรีลิชต้องดูสถานการณ์ของป็อกบาและถ้าป็อกบาไม่ย้ายก็ต้องวนไปดูที่งบประมาณครับถ้าการบริหารงบมีเงินเหลือมากพอ ทีมอาจจะซื้อกรีลิชมาเป็นหน่วยสนับสนุนและสร้างความหลากหลายในเกมรุกครับแน่นอนว่าคลิปนี้อาจจะมีหลายท่านที่ทั้งเห็นตรงและไม่เห็นตรงกับผมนะครับยูไนเต็ดเป็นทีมของแฟนบอลทุกคนครับยังไงแล้วก็ส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยและแลกเปลี่ยนกันได้นะครับผมเองนั้นก็พยายามนำเสนอข้อมูลอย่างเต็มที่ แต่เข้าใจครับว่าเรื่องการจัดทีมเป็นความเห็นเชิงกว้างมากครับ มุมมองมีหลากหลายมาก แต่นั่นคือสิ่งที่ผมต้องการเช่นกันครับ ผมต้องการความหลากหลายในบ้านของเรา แต่เราจะเคารพความเห็นซึ่งกันและกัน อย่าลืมส่งคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆนะครับว่าเห็นด้วยกับคลิปนี้ไหม และถ้าไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยตรงจุดไหนอย่างไร ผมจะรออ่านนะครับ หมดเวลาของคลิปนี้แล้วครับ เราขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ช่วงท้ายผมฝากไลน์แอดไว้ด้วยนะครับกับ @nat99vip อย่าลืมตัวแอดด้านหน้านะครับ และ Subscribe ช่องเราพร้อมกดกระดิ่งด้านข้าง เพื่อรับชมคลิปจากทางช่อง และได้รับการแจ้งเตือน ใครตามทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และแชร์หากชอบคลิปของเราขอบคุณครับ หากท่านมีปีศาจแดงอยู่ในใจ ท่านคือครอบครัวของเรา ดูบอลกับแนทบ้านของกองทัพปีศาจแดง